กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมในช่อง JPlay นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเปิดสูตรสูตรแบบยิงหัวแบบ one shot นะแบบโป้งเดียวแตกอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมก็มันไม่เชิงสูตรหรอกครับมันเป็นการตั้งค่าซะมากกว่านะครับเรียกว่าเป็นการตั้งค่าละกันนะครับสำหรับใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็ลองเอาไปทำตามกันเลยนะครับบอกไว้เลยว่างัดหัวได้ง่ายขึ้นอย่างแน่นอนนะครับหลายคนที่เล่น BlueStacks นะครับผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยก็จะเปิดหรือ boost frame rate ให้ถึง 90 เฟรมเป็นกันทุกคนแล้วนะครับแต่ว่ามันสามารถ boost ขึ้นไปให้ถึง 200 เฟรมได้อีกสำหรับใครที่รู้แล้วก็อย่ามาว่ากันละกันนะครับแต่ว่ามันเป็นสูตรหรือเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่มันสามารถทำให้เรายิงหัวศัตรูได้ง่ายขึ้นอีกหนึ่งอย่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันเลยนะครับสำหรับเวอร์ชันที่ผมใช้เล่นนะครับผมก็จะเป็นเวอร์ชันนี้เลยนะครับ 4.240.15.1005 นะครับก็ผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมใครที่อยากจะเล่นเวอร์ชันเดียวกันกับผมก็ไปหาดาวน์โหลดกันใน Google เลยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนดาวน์โหลดเป็นแหละนะครับก็พิมพ์คำว่า BlueStacks นะครับแล้วก็ทำการใส่เวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่เข้าไปนะครับก็จะเจอแล้วก็ไปดาวน์โหลดกันเอานะครับก็ผมเล่น BlueStacks มาหลายเวอร์ชันมากๆเลยครับผมมาเจอเวอร์ชันนี้ผมบอกเลยว่าถูกใจมากนะครับบอกเลยว่ามันเป็นเวอร์ชันที่เสถียรมากๆเลยนะครับเท่าที่ผมเจอมานะครับแต่มันก็อยู่ที่คอมของเราด้วยนะครับหลายคนที่ดาวน์โหลดเวอร์ชันของผมไปเนี่ยก็อาจจะเล่นแล้วกระตุก lag หน่อยนะครับเพราะว่าสเปคคอมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับใครที่เล่นแล้ว lag หน่วงกระตุกก็เลือกหาเวอร์ชันที่มันตรงสเปคคอมตัวเองมากที่สุดนะครับส่วนเวอร์ชันที่ผมเล่นตอนนี้ก็อาจจะเป็นเวอร์ชันใหม่ๆหน่อยนะครับก็ทุกคนก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะครับเผื่อมันเสถียรเหมือนผมนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าสำหรับการตั้งค่านะครับว่าตั้งค่ายังไงนะครับให้มันลากหัวแบบ one shot นะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับอันดับแรกก็ให้เราเปิด BlueStacks ขึ้นมาแล้วก็เข้ามาที่3ขีดตรงนี้ครับมาที่ตั้งค่านะครับหลังจากนั้นก็มาที่อันแรกก่อนนะครับจอแสดงผลให้เราปรับตามผมก็ได้นะครับหรือจะปรับตามความชอบของทุกคนก็ได้นะครับใครที่ความไม่แรงก็ปรับอันแรกก็ได้หรือปรับ 1280 คูณ 120 ก็ได้นะครับ ส่วนโปรแกรมนะครับผมก็ให้เลือกเป็นประสิทธิภาพตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะอ่านว่าประมาณ performance หรือเปล่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมให้เราเลือกเป็นOpenGL นะครับ มันจะลื่นแล้วก็ภาพสวยกว่านะครับ ถ้าเราเลือกเป็น DirectX เนี่ยมันจะ lag นิดนึงนะครับ แล้วก็ภาพจะไม่สวยนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ตรงนี้ก็ปรับเป็นประสิทธิภาพนะครับผม ก็ต่อมาให้เรามาติ๊กตรงนี้ครับผมตรงนี้ครับผม GPU setting อะไรเนี่ยนะครับผมให้เราใช้เป็นการ์ดจอของเรานะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมก็จะเป็นด้านล่างตรงนี้นะครับ หลายคนนะครับก็จะติ๊กปิดใช้งานตรงนี้ไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดใช้งานเนี่ยมันก็จะใช้งานประสิทธิภาพเครื่องขึ้นไปอีกนิดนึงครับ แต่ว่าใครที่อยากจะ boost ให้ถึง 200 เฟรมก็ติ๊กตรงด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้เลยนะครับที่เขียนไว้ว่าฮาร์ดแวร์อะไรสักอย่างนะครับผมตรงนี้เลยนะครับ ติ๊กตามผมเลยนะ ต่อไป frame rate นะครับ ตรงนี้ให้เรามาติ๊กคำว่า High Frame Rate นะครับ เพื่อเปิด frame rate ให้ถึง 240 เฟรมนะครับ ถ้าเราไม่ติ๊กตรงนี้นะครับผมมันจะล็อกเฟรมอยู่ที่ 60 เฟรมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาติ๊กตรงนี้แล้วก็มาปรับให้เป็น 240 เฟรมนะครับ ต่อมาด้านล่างตรงนี้นะครับผมให้เราติ๊กนะครับผมแสดง frame rate นะครับผมระหว่างเล่นนะครับผมก็เพื่อจะได้ดูเฟรมว่าเฟรมมันวิ่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ต่อมามาดูที่ตรงนี้ครับผมหลายคนอาจจะตั้งหรือติ๊กเป็น auto นะครับคือตั้งค่า ABI นะครับผมตรงนี้นะครับให้เราปรับเป็น ARM นะครับก็ใครที่เครื่องแรงก็ปรับตามนี้เลยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้กินสเปคเครื่องอะไรมากหรอกครับมันจะเป็นตัวที่เปิดสูตรของเรานั่นเองครับผมนะก็เปิดตามผมเลยนะครับเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกไปนะครับต่อมาเราก็มาสังเกตตรงที่ frame rate ตรงนี้นะครับมันจะยัง run อยู่ที่ประมาณ 90-80 มันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมจะเห็นได้ว่ายังไม่ขยับใช่ไหมโอเคให้เรานะครับผมปิด BlueStacks ไปก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับหลังจากนั้นให้เรามาที่ตั้งค่าการ์ดจอของเรานะครับผม NVIDIA Control Panel นะครับผมติ๊กขึ้นมานะครับและเรามาที่นะครับผมเมนูที่ 2 ครับผม Manager 3D Setting นะครับตรงนี้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ให้เรามาที่โปรแกรม Setting นะครับผมก็ให้เรา add นะครับผม BlueStacks เข้าไปนะครับตรงนี้เลยนะ ให้เรา add เป็น BlueStacks 4 เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างของ BlueStacks นะครับ ให้เราปรับคำว่า VSync ด้านล่างตรงนี้นะครับผมให้เป็น off นะครับ เพื่อจะได้ไม่กัก frame rate นะครับ เพื่อเราจะได้ใช้งาน frame rate ได้อย่างมากขึ้นกว่าเดิมนะครับผมให้เราปรับเป็น off แค่นี้เองนะครับผมเราก็กดออกจาก NVIDIA Control Panel เลยนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเข้าเกมเลยนะครับ หลังจากที่เราเข้าเกมแล้วนะครับผมให้เรากลับมาที่ setting อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้เราเนี่ยมาที่ตรงคำว่าความชอบนะครับ หรือเมนูที่4นะครับ ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมประมาณช่วงท้ายๆนะครับผม แล้วก็ติ๊กตรงนี้เลยนะครับผมแสดงเอฟเฟกต์เมื่อแตะนะครับคือตรงนี้เนี่ยให้เรากดเข้ามาที่ในเกมก่อนนะครับถ้าเราไม่เข้าเกมเนี่ยมันจะไม่มีเมนูตรงนี้นะครับผมให้เรากดเข้ามาที่เกม หลังจากนั้นให้เราสังเกตครับเนี่ยเวลาผมแตะหน้าจอครับแตะตรงไหนก็ตามนะครับผมมันจะมีจุดนะครับเหมือนกับนิ้วของเราเนี่ยกำลังสัมผัสมือถือจริง ๆ เลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เราสังเกตเฟรมนะครับเฟรมจะวิ่งอยู่ประมาณ 80-90 เหมือนเดิมอยู่ใช่ไหมแต่เวลาที่เราเล่นเกมเนี่ยนะครับผมเฟรมมันจะวิ่งขึ้นประมาณ 200 ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับเนี่ยครับผมเห็นไหมครับผมเฟรมพุ่งเลยนะครับผม160 140 มันเป็นบางสถานการณ์นะครับบางครั้งก็ขึ้นไป 200 แตะ 221 เลยก็เคยมีแล้วนะครับผมก็เรามาดูกันนะครับผมเนี่ยเวลาเราวิ่งเนี่ยนะครับผมเฟรมมันจะพุ่งเลยนะครับแล้วก็สังเกตนะครับผมที่หน้าจอก็จะมีเหมือนกับเนี่ยครับผมปุ่มเขาเรียกว่าเป็นปุ่มเป็นจุดที่เหมือนกับนิ้วเราสัมผัสจริงๆเลยนะครับผมตรงนี้แหละครับผมจะเป็นจุดที่ทำให้เรางัดหัวได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าตัวโปรแกรมนะครับผมจะอ่านค่าให้มันเหมือนกับแบบประมาณแบบนิ้วเราเล่นจริงๆนะครับผมถ้าเกิดว่าเราปิดตรงนี้ไปนะครับตัวโปรแกรมนะครับผมจะคิดซะว่าเราเล่นผ่านโปรแกรมจำลองนะครับผมก็เลยงัดหัวได้ไม่ค่อยง่ายนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราเล่นผ่านจุดตัวนี้เนี่ยเราก็จะงัดหัวได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมหลายคนก็อาจจะไม่ถนัดนะครับหลายคนก็อาจจะเคืองหูเคืองตานะแบบเกะกะมากอะไรประมาณนี้ก็ใครที่ไม่ชอบก็ปิดไปได้นะครับแต่ว่าคุณจะไม่สามารถเล่นแบบ200เฟรมได้นะครับแต่ใครที่อยากจะงัดหัวได้ง่ายก็ลองมาเปิดเหมือนผมดูนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาให้มันคุ้นเคยชินนิดนึงนะครับบางคนก็อาจจะมันเกะกะมันรบกวนหน้าจอเกินไปก็อาจจะไม่ชอบนะครับแต่ว่าลองเปิดดูนะครับบอกเลยครับว่างัดหัวได้ง่ายขึ้นมากๆเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับใครที่เล่น BlueStacks นะครับผมบอกเลยว่างัดหัวได้ง่ายจริงๆนะครับแล้วก็เปิดแสดงเอฟเฟกต์เมื่อแตะนะครับก็บอกเลยครับว่างัดหัวได้ง่ายขึ้นมากส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ